สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ รีสอร์ทที่เราพักก็คือ ค้อคิรินนะครับ ค้อคิรินนี่ จะตั้งอยู่ ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วเห็นไหมครับ อยู่ไหนล่ะ ทำไมไม่เห็น นี่นะครับ วิวด้านหลัง ภายในห้องพักก็จะประกอบไปด้วย ทีวีนะครับ มีตู้เย็นนะ ตู้เย็นให้อะไร ตู้เย็นมีน้ำเปล่าสองขวด <coughs> เนสกาแฟโอวัลตินทิชชู่ กาต้มน้ำนะครับ แล้วก็มีร่มให้เราด้วยที่จริง มันมีร่มด้วย สงสัยฝนตกบ่อย นี่ก็เป็น ราวตากผ้า อ่างล้างมือ อ่างน้ำ อันนี้คือวิวด้านหลัง วิวด้านหลัง วิวสูงครับ เป็น อันนี้ก็คือบ้านชั้น บ้านเดียว บ้านชั้นเดียว แต่ยกสูงนะครับ ข้างบนก็จะเลยเห็นต้นไม้ เข้ามาที่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีชักโครกครับ ลืมลืมเปิดไฟ เปิดไฟครับ เปิดไฟอยู่ตรงไหนล่ะ นะครับ สะอาดสะอ้านนี่เป็นอ่าง แชท ชักโครกนี่วิว ดูจากห้องน้ำ ราวตากผ้า สะอาดสะอ้านครับ ที่จริง ถ้าเราพักวันธรรมวันธรรมดาก็คือจันทร์คืออาทิตย์ ถึงพฤหัส ก็จะ ตก หนึ่งพันเท่าไหร่ พัน พันหกพัน พันหกพันเจ็ดพันแปด แต่เราได้ส่วนลดของเรา เที่ยวด้วยกันก็จะเหลือ เหลือประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ บาทครับ ห้องนี้ต่อคืนนี้ แต่ถ้าเป็นคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น แฟน นี่ก็จะเป็นเพื่อนกิ่ง เพื่อนกิ่งพักอีกหลังนึงนะครับ ไม่มีเพื่อน อันนี้เพื่อนบอล อันนี้จะเป็นเตียง เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเตียงคู่ เตียงคู่ก็คือจะมีสองเตียง นี่หัวเตียงครับ สวยมาก ออกไปดูด้านนอกกันนะครับ ชีฟนี่คือวิวด้านนอกวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกนี่ครับ บ้านเขาสวยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมี ที่เราจองมาก็จะมีบันไดนะครับ เหมือนจะมีดาดมันจะเป็นดาดฟ้า ตอนมาแดดออกทั้งวันแต่พอมาถึงฝนตกครับไม่เป็นไร รอให้ฝนหยุดค่อยไปเที่ยวกันนะครับใช่พอเราขึ้นมา เนี่ยครับ มีเก้าอี้ ของตัวชิงช้า นี่ครับ พอยวิวจุดชมวิวก็คือ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ วัดผาซ่อนแก้ว นี่คือวิวจากดาดฟ้า อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สวยมาก วันนี้ฝนตกพลอยๆก็บรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปก็รอฝนอยู่นะครับ ก็จะได้ไปเที่ยวต่อ ว่าจะไปที่ไหนกันวิวจากชั้นสอง <coughs> ตอนเช้ามันน่าจะตื่นขึ้นมาดูหมอกตอนเช้านะครับ ลงไปเดี๋ยวพาลัดเลาะรีสอร์ทนะฮะลัดเลาะรีสอร์ทข้างล่างนั้นก็จะเป็นล็อบบี้ครับ ล็อบบี้ที่เรามาประดับประดาไปด้วยต้นสนนะครับ แต่ด้านหลังก็จะเป็นดอกไม้นี่เพื่อนพักอยู่หลังนี้นะครับ บ้านคอสี่ฝนตกครับวันนี้ จูจูจูอันนั้นน่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ที่เป็นบ้านแฝด บ้านแฝดก็เหมือนจะมีสองห้องนะครับฟังฝนตกไปนะครับ นี่มีถั่ว นั่นเองครับ จะเห็นวิว วิววัดผาซ่อนแก้ว เจอแล้ว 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 นี่คือวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ใกล้มาก ห่างประมาณไม่ถึงกิโลนะครับ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งได้ จากตรงนี้นะครับ วัดผาซ่อนแก้ว เหนื่อย จุดชมวิว รอแดดออกครับ วันนี้จะลุ้นว่าจะมีแดดไหมสวยสวยครับ วัดผาซ่อนแก้ว ต้องต้องรอแดด มันจะไปได้ เพราะฝนตก น่าจะไปไม่ได้ ถ่ายรูปไม่สวยแชร์ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ
ก่อนจบคลิปก็จะพาไปชมภาพสวยๆของที่พักนะครับ ค้อคิริน รีสอร์ท เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ขอแก้ไขราคานิดนึงนะครับ วันอาทิตย์ถึงพฤหัสตกที่คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คืนวันศุกร์และวันเสาร์ตกที่คืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดจากรัฐบาล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรีสอร์ทเข้าร่วมนะครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพจน์พาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ